Graphic Designer ทั้งหลายนะครับ ฟังทางนี้เลยนะครับ วันนี้มี พี ซี ตัวนี้มานำเสนอนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคนที่ทำงานด้าน graphic design ทั้งหลายนะครับ ต้องตัวนี้เลยเท่านั้นนะครับที่ตอบโจทย์ของคุณนะครับ เพราะว่าสเปคมันแรงมากนะครับ และที่สำคัญคือทั้งหมดมันเป็นแบบ all in one นะครับ BDIT Big Sale วันนี้นะครับ ขอพาไปพบกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Lenovo Think V ห้าสิบ A ยี่สิบสอง IMB ครับก่อนจะไปรู้จักกับเจ้าตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าของถูกนะครับ คุณไปหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ถ้าถูกดีมีคุณภาพที่สำคัญมีการรับประกันสินค้านะครับ ต้อง BDIT Shop เท่านั้นนะครับ ดีไซน์ของ Lenovo Think V ห้าสิบ A ตัวนี้นะครับ เป็นแนว Metallic Design นะครับ ที่มีความมันวาวนะครับ ตัดกับสีดำนะครับทำให้นะครับตัว body นะครับดูเรียบหรูนะครับ เหมาะกับโต๊ะทำงานนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เหมาะแค่กับ graphic designer นะครับ ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าคุณต้องการความรวดเร็วนะครับในการติดตั้งนะครับ แล้วก็ความทันสมัยนะครับ รวมถึงประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งเราจะเล่าต่อไปนะครับว่าประสิทธิภาพของตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Lenovo Think V ห้าสิบ A ยี่สิบสอง IMB ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ CPU นะครับ ที่ Gen สิบ Intel Core i ห้า นะครับ CPU ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เอาแรมไปเลยครับกับ แปด จิกะไบต์ นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับทำให้งานประสิทธิภาพในการทำงานทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิกนะครับ หรืองานตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับ ราบรื่นและก็รวดเร็วมากเลยครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ โหลดอะไรนะครับ ก็รวดเร็วทันใจด้วย เอส เอส ดี นะครับ เอ็น วี มีนะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ ครับสำหรับหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับให้กันใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มไปเลยนะครับกับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ความคมชัดระดับ Full HD นะครับเพลิดเพลินกับทุกๆ สื่อบันเทิง หรือไม่ว่าคุณจะเล่นเกมนะครับ ภาพคุณก็ไม่มีการสะดุดแน่นอนครับ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับกับเว็บแคมนะครับมาถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับสำหรับพอร์ตต่างๆนะครับยังคงมาตรฐานนะครับและที่สำคัญนะครับพอร์ตหน้าพอร์ตหลังนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าคุณจะถามหาพอร์ตอะไรมีให้หมดเลยครับเป็นยังไงล่ะครับกับสเปคที่มันอลังการขนาดนี้นะครับแต่ว่าราคานะครับหมื่นปลายๆเท่านั้นเองนะครับอยากรู้ราคานะครับไป search หาได้นะครับที่ Facebook ของเรานะครับ BDIT Shop นะครับหรือจะไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ บี ดี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือยกหูโทรหากันก็ได้นะครับที่ ศูนย์ แแปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า เก้า เก้า ครับ มีคนรอรับอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกสินค้าทุกไอเทมทุก gadget ดีๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่หน้าเพจของเราแล้วก็ที่ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สินค้าถูกคุณไปหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถูกดีมีคุณภาพนะครับ ต้องที่ BDIT Shop เท่านั้นนะครับ พบกับสินค้าเด็ดๆ ดีๆ นะครับ จาก BDIT Big Sale นะครับ ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ